สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้2ไกด์ตะมุตะมินะคะ พาทุกท่านมาที่ Fire Tiger Bar and Restaurant ค่ะ เราอยู่กันที่ไอคอนสยาม ชั้น G เหมือนเดิมค่ะ ชั้น G ก็คือเดินเข้ามานะคะ ชั้นแรกเลยนะคะ ถ้าจากรถไฟฟ้า BTS นะคะ เราก็ลงมา 1 ชั้นนะคะ อยู่ชั้น G ค่ะ เดินเข้ามาสุดที่เห็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ เดินเข้ามาสุดแล้วเราจะเจอเสือพ่นไฟนะคะ เป็นโรงเตี๊ยมเสือพ่นไฟนะคะ ที่แห่งนี้นะคะมีการบริการให้อยู่ 2 ชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นแรกชั้น 1 นะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้น 2 ชั้น 2 ก็สามารถเห็นวิวได้ไกลหน่อยนะคะ เห็นเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยนะคะ ร้านอาหารที่นี่นะคะ โรงเตี๊ยมเสือพ่นไฟนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ เป็นอาหารที่เป็นการผสมผสานระหว่างจีนและเวียดนามนะคะ เรามาถึงกันที่เมนูเด็ดนะคะ เมนูเด็ดที่นี่จะเป็นเมนูข้าวต้มโรงเตี๊ยมเสือพ่นไฟ แต่ใครๆก็รีวิวเมนูนี้กันแล้วเนอะ พอดีวันนี้แยมอยากรีวิวเมนูอาหารก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เนี่ยน้องพนักงานเสิร์ฟเนี่ยแนะนำว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสำหรับคนที่ทานเผ็ดเท่านั้น ถ้าทานอาหารรสจืดอย่าริไปลองนะคะ <laughs> ค่อนข้างเผ็ด เผ็ดมาก ค่อนข้างที่จะเผ็ดมากเลยทีเดียวค่ะ ดูจาก พริกได้นะคะ ในจานคือพริกเยอะมากค่ะ เผ็ดจริงค่ะ เผ็ดจริงสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดคิดว่า พ่นไฟได้เลย <laughs> โอเค อยากจะพาทุกท่านมาที่เมนูของหวาน เมนูของหวานที่นี่เยอะมากด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อย่างที่เป็น signature กันอยู่แล้วก็คือชานม เสือพ่นไฟเนาะ ก็จะมีหลากหลายเมนูด้วยกันเลยค่ะ มีหลายชา มีหลายแบบนะคะ เลือกทานได้เลยหลายแบบเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าลองมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเมนูน้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งใสใส่นมแมงน้ำแข็งใสชานมเสือพ่นไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเลือกลองชิมลองทานกันได้เลย แต่สำหรับวันนี้นะคะ แยมเลือกเมนูนะคะ บัวลอยนมเสือพ่นไฟ เป็นยังไง ก็รสชาตินะคะก็จะ ไม่หวานมากนะคะ ก็จะเป็นหวานแบบกลางๆนะคะ แล้วก็ข้างในมีไส้เป็นไส้ถั่วดำนะคะ ด้านหน้านะคะ ราดด้วยนมที่เราทานกับชานมนั่นแหละ แล้วก็มีการเบิร์นไฟให้ ดูมีสีสันอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความหวานของน้ำตาลเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ2ไกด์ตะมุตะมิขอลาไปก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ